สุนันตุธรรมสสวนณาคารโออายมผ้ะทันตาธรรมสสวนณาคารโออายมผ้ะทันตาธรรมสสวนณาคารโออายมผ้ะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโต ธาตสานโมตัสสภาวะวตโตะอรหัโตสามมาสามพุทธาตุสานโมตัสสภาวะวตโตะอรหัโตสามมาสามพุทธา สามพุทธังสรณังคาชามิธรรมังสรณังกาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังัาชามิทุติยัมปิธรรมังสรณังคาชามิ บิสังขังสรนังคาชามิตติยัมปิพุทธังสรนังคาชามิตติยัมปิทัมมังสรนังคาามิตติยัมปิสังขังสรนังคาชามีสัมพุเทอตเวร ตวาสันจะสหัสสเกปันจะสตสหัสสานินามิศิรสาอหังเตสังจะสังพันจะอาทาเลนนามิหังนามการานุภาเวนันตวาสเพ อเนกหันตารยาปิวินัสันตุอาศะสะโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสันจะจตุวิสติสหัสเกธาสัสตาสหัสนามามิสิรสาอาหังเตสังธรรมันจะสังขันญาธาเลนะนามามิหังนามการฬ ขันตวาสสะเพอุปาทเวาเนกาอันตรายาปิวินัสันตุอาเสสะตัวสมพุทธเทนวุตตราสะเตอาถาจัดติสะสะหัตสะเกวิสะติสะตาสะหัตสะหานิลามิสีราสะหังเต สังขานจาระเรนะนะมามิหังนะมัการานุภาเวนันตวาสัพเพอุปาทฐเวอาเนวะหันตารายาปิวินัสุอาเสสะโตนะโมอรหะโต สัมมาสัมพุทธาสัมาสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสวะเสวะเตนิสนะโมมหาสังาสฟีวสุดสีลาภิตนะโมโอมัสยาราชสารสนาสยาสัสสากังนะโมโอมากาเท วัดโมตัยานสับปีนโมการาปะพาเวนวิกัดฉันตุปัสทวานโมการาณุภาเวนสุวัตสัพานาโมการาฉะเจเทนวิชิมิโหมิเตสวาเสวนาจพานังบันนิตา

สิปันจะวิโยจะสุสิกขิตโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังปิตุอุปัฏทานังพุทธาทาราสังขโหอนาคุราจกรรมันตาเอตัมมังคารมุตตมังทานันจธรรม จะยาตากานันจะสังขโหอนวัชานิกรรมมานิเอตัมมังขรมุตตัมมังอารติวิรติมัชฌานาจะสัญญโมอาปมาโทจะทมเมสุเอตัมมังขรมุตตัมมังคารว โุจที่จะกัตันยุตากาเรณธรรมมัสวาังเอตัมมังขรมุตมังขันติจะโสวาจัตสตาสามานนันจะทับสานังกาเรณธรรมมัด ชาเอตัมมังขรมุตตัมััตโปจะธรรมมจาริยันจะอาริยสัจจานทัพสานังนิพพานาสิกิริยามังขรมุตตัมพุทัสสโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกรรมปฏิอโสกังวิราชังเขมัง กาามุตตะมังเอตาติสานิกัตะวานาสาพัพาตรรมปราสิตาสะพตสาพตโสทิงขาดชันติตันเตสังกลมุตตะมันตียังกินชีวิตตังอิทวะหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณีตังนานโนสะมัง กเตนะอิธรรมปิพุทธเทระตนังกริีตังเอเตนะสาจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอามาทังกรณีตังยัสสักาสักายามุเนสโตนะเตนะธรรมเมนะสมาติกินจิธรรมปิธรรมเมรัตนังกริีตัง สัจเจนะสุวัติโหทุยมพุทธเสกโคปริวันนาเยสุจิงสมาธิมานันตาริกานยามาหุสมาธนาเตนะสมโมนเวสติธรรมปิธรรมเมรตานังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหทุเยภูคาราอัต จัตตาลิเอตานิยุคานิฮุนติเตภักขินัยยาสุกตาสสาวกาเอเตสุปินนานิมหัพพารานิธรรมปิสังเครตนังเอเตนะสัจเานัสุวัตติโหตุเยสุปยุตตามนะสาธนาเฮนานิกามิโนโคตมาซาสนามิเต ตาหมามตังวิไคหารัตภานิพุติงภูนชมานาหิธรรมปิสังเครตานังกะนีตังเอเตนาสัจเจนาสุวัจิโหตุขีนังนาวังนาติสัมภวังเวลัาตาจิตตายาติเกพาวัสสมิงเตขีนาปีชาเวรุนหิชันทานิพันติธีราช ปีโปหิธรรมปิสังเครตนังปานิตังเอเตนะสัตเจนะสุวัสติโหตุญาณิทัพุตานิสมาคาตานิภูมิวายานิวะอันตาริเคสธาคาตังเทวะมนุสกุสิตังพุทธังนามัต สุวัติโหตุยานีทะพูตานิสมมาคตานิภูมิมานิวายานิวาันตริเคเทวมนุสปูติตังธรรมงนามัสสุวัติโหตุยานีทะพูตานิสมมาคตานิภูมิมานิวายานิวาันตริเค เทวมานุสโคทิตังสังขังนามาตสามาสุวัติโหณตูเมตตันจะสพภโรกาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมานังอุดจติริยา